สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ่อกันคือเก่าเนาะทางช่องสาวปอห้วยยางเด้อสบายดีเนาะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็สบายดีสวัสดีเบิดทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องอยู่กลางทุ่งสีเหลืองทองแพ้วแวว เหลืองเอื้อเหลือเบิดแล้ว ใบสีจนตายไปเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็สาวแมงปอกะสิพาพี่น้องไปอัน ไปเบิ่งสาวหน่อยใส่ เอ่อเบ็ดเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งสาวหน่อยใส่เบ็ดกบกับพ่อเนาะ ข่อยบ่ได้ใส่หรอกพี่น้องสิ <laughs> บ่ค่อยหลายคนก็สิเม่นเข้ามาว่าให้สาวแมงปอใส่เบ็ดกบ สาวแมงปอบ่ค่อยสิถือกันปานใดกับขี้กระเดือนพี่น้อง <laughs> สิว่าย่านกะย่านอยู่พี่น้องสิว่าขี้เดียดบ่กะมันคาวมันมีกลิ่นคาวข่อยบ่มักเนาะ มันมีกลิ่นคาวให้พอดังไผ อยู่ไห้อยู่นาพี่น้องมันมีกลิ่นคาวแต่ว่ายามเฮ็ดไห้เฮ็ดนานี่เฮ็ดบ่เฮ็ดพี่น้องเฮ็ดได้เนาะ ลกกะดำนาอีหยังนี่เฮ็ดได้เฮาบ่ได้จับโตมันหาพี่น้องอันนี้แบบว่าเฮาจับโตมันแล้วซะแม่นบ่ บ่มักปานใดเนาะ อีกสิหลายคนก็อยากให้ใส่เบ็ดเนาะ ก็เลยไปใส่มื้อนี้ก็เลยอีพ่อเพิ่นไปขุดขี้กระเดือนมาพี่น้องก็สิมาใส่ในนาเฮาเลยเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิไปเบิ่งเลยสาวปานพี่น้องเพิ่นไปใส่นี่ ต้องเฮ็ดเป็นมงก่อน ตอนยังน้อยเคยใส่อยู่ค่อย
ยับขึ้นมาอีกมันก็ออกเออออก เอาลงอีกเสียบลง
สาวปานใส่เบ็ด <laughs> เอาต่ำๆกว่านี้อะวะ
เอาอีกเอาเอาโคตร
ต่ำโพด เสียบไหม
มันไรประเด็น มา
เออ
เดี๋ยวก่อนที่ว่าเจ้าก็ถิ่มเด็ด อ๋อเพราะว่าเจ้าคนหนึ่งก็จะถิ่มได้
มาเบิ่งสาวปานกับพ่อใส่เบ็ดพี่น้อง โอ้เบิ่งในไก่กินเบิดนี่นี่น่ะไก่ย่องกินข้าว ใส่โลตามนานี่แหละ ถ้ามีเป็ดนี่เป็ดสิมากินพี่น้องพอดีเป็ดถึกเบ็ดพอดี มีแต่สละเอ็ดเนาะ เป็ดแล้วก็เบ็ด เสียงน้องเนี่ย
น้องปุ๊บ
ต้องเห็ดหมุงพี่น้อง ใส่ได้ไหมนาง สิได้อยู่บ่มันมานเด้อสปานเอ้ย
บอก
เอา
ไม่ชู
เออ เดี๋ยวมันแน่นเลย
กบแก่ไปเด้อเสียบบ่แน่น
ทำเนี่ยเนาะมันพามากินนี่
ยกมัน
ปุ๊บ
ปลา
ปลา
ปลาที่มันกินอะไร
เสียงปลา ขี่กระเดือนพี่น้อง ตัวเลนตัวเลนมันคล้ายๆคือปีงเนาะเป็นสิ่งที่คอยบ่มักเลยพี่น้องปีงคือกันเนาะ
ใส่อ่ะ เก็บ ลง
เออเออคือว่า
เก็บลง เก็บลงก็ เออ
มันจุด
มันจุ่มว่า
เออเนาะ ไม่ได้จังโดดมันได้เนาะ ยาวเออน้องนะ
นี่เลยครับ นี่ก็ใส่อีก
ตามให้แบบยุ่มเอาในน้ำเอ้าบ่มีน้ำก็ลอย
น้ำแห้งเบิดเลย เป่งน้ำออกพี่น้อง
บ่มีน้ำ อีกบ่มีน้ำก็มีกบ
สีกล่องบ่งามเลย
เขาออก
ตัวจริงยังงามกว่า
สปานว่าตัวจริงเพิ่นงามกว่าแม่นบ่พี่น้อง
ได้ถ้าว่าตัวจริงที่ในท้อง
นี่คือไข่เราหมดเลย
เคยโผล่มานะ
สิได้จากโต๊ะจ้ะวะ เข้ากะ ซ้ำนี่พอดีเกี่ยวม่วนพี่น้องมันห่วงมันยังบ่ทันก่อยเนาะ
เลยเขา
คันห่วงมันก่อยนี่เฮาสิ
ยอพอเลย ไปอาบน้ำมันทานก็ไป
เกี่ยวไม่ได้เลยนะ <laughs> เวลาเราเกี่ยวแล้วห่วงมันกะสิหักลงเนาะเพราะว่า มันอันอะไร มันโคแห้งมันกรอบแห้งว่าไงก็มันสุกแห้งเนาะพี่น้อง
มันก็เป็นชีชัน
เข่าของแท้ฮักกะมาน <laughs> รับนี่ฮักกะมานบุย เข่าสุกบ่เสมอ
น้ำบ่ได้ใส่เลยอารมณ์ บ้างไงก็ขับไปใส่
ไอ้นี่
หลายจะเป็นแผล
ยายไว้แถวไหนาพี่น้อง มืออื่นจื้อเด้อ
ไอ้วันนี้นี่นี่
มานเด้อสะปานใส่ให้มานเด้อ
ใส่ดีดีกว่า
ได้ปะ อีหมอกห้อยเฮ้ย
ตาม
หอยอ่ะ มันหอยจูบนะ มันหอยโล
เดี๋ยวลง นี่แหละเดี๋ยวลง เออก็เห็น
สาวปานโซสีมือพี่น้อง จับไส้เดือน
ทำให้
นะคะพัชยันกระเดือน
สาวปานเพิ่นเป็นคนบ่ย่านเนาะเออ
นี่ว่าพ่อ
ปักลงไป
เออ
เสียบแน่นๆเด้อยามกบกินมันจังสิได้บ่ดิ้นไป
มีรถเบ็ดตัวหนึ่งกบเอาไปกิน
เออพอ ไปพูดแล้ว
ตอนนี้สาวเป็นปอกาสี มาใส่เบ็ดก่อน <laughs> เบิ่งหวนพี่น้อง มาใส่อยู่นี่เนาะ เขาต้องเห็ดหม่งมันก่อน
เออ
ต้องแบบทูเป็นแฟน เห็ดหม่ง เห็ดหม่งเห็ดหม่งเอ้ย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  เฮ้ย
เออทำไมรอดอ่ะ
มัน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 
พอมาสู่
ตัวใหญ่ๆเลย
พอพอ พอแล้วกูไปคนเดียวแล้ว
อืม
โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เขาก็ใส่เบ็ดกบแล้วเป็นทีมห้อยเลยเนาะพี่น้องกามือแรงสิมาเยืองอยู่ที่นัง
มื่นชอบพูน
มือแรงนี่สบมาเยืองนะ
จักแล้ว
<laughs> ยามกลางคืนพี่น้อง ยังโมโหคือกันเนาะ บางทีอาจจะไม่ได้มาเยืองกันอาจจะเป็นมืออื่นเศร้าพี่น้องอื้อคันคาย น่าจะเป็นมืออื่นเศร้าพี่น้องเขามายามเบ็ดกบเนาะคำเป็นตื่นทัน <laughs> ตอนนี้เข่าในหน้าซาเปอกาซุกแล้วปิ้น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 ให้พี่น้องเบิ่งดูเข่าหน้าเขาซุกเลย พี่พี่ทั้งพี่ฮีลาย
อืม
<laughs> กาซุกแห้งเลยพี่น้องเนาะกระบอนเคี้ยวบอนทันดานะ อยากมืดมืดเลยเนาะตะเวนกา ตกดินเลยพี่น้องตะเวนกาตกดินเลยเนาะกาค่ำแล้ว กามันนี่กา พามาใส่เบ็ดกบ ให้อีพ่อกับซาปานมาใส่เบ็ดกบมันนี่จะทำให้พ่อบริจาคดอกพี่น้องมันขาวเป็นสิ่งที่คอยบ่มักเนาะแบบว่ามันขาวจะเป็นอะไรแบบติดมือติดตีนอะไรพี่น้อง บ่มักเนาะบ่ถือ อ่าปิงหนึ่งแล้วก็
อืมอืมอืม
ขี้กระเดือนหนึ่งพี่น้องเป็นสิ่งที่บ่มักเนาะ บ่มักเลยแต่ว่าดำให้ดำหน้าดำได้พี่น้อง ดำได้เนาะแต่ว่า <laughs> มือบางกล่อง ดำได้เนาะแต่ว่า
อะไรแคน
ให้จับตัวเป็นๆนะสิจับบ่ได้พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลินิกก็ขอจบเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเด้อ เอฟ ซี หลายคนก็ให้สาวปานตั้งช่องแน่สาวปานยังบ่มีโทรศัพท์ตั้งกล้องพี่น้องก็ต้องแบบ โทรศัพท์ลิ้นชั่วมือนี่มันก็สิตายเนาะญาติกันอยู่กับน้องญาติกันไปญาติกันมาอยู่ลิ้นเกม แต่ว่าถ่ายวิดีโอที่ถ่ายไปได้พี่น้องความจำมันเต็มเนาะ แล้วมันก็บ่งามน้ำหั่นแหละ มันเป็นมันสิตายแล้ว <laughs> โอเคพี่น้องไปแล้วเด้อพี่น้อง